เท่าที่มองเห็นเนี่ยเซเว่นเหมือนกับเป็นสถานที่ที่หนึ่งนะที่ฝึกให้คนเป็นเถ้าแก่ รู้จักการคุมสต็อก รู้จักการสั่งสินค้าเข้าร้าน บริหารต้นทุนทุกอย่างมันเป็นโอกาสที่เขามอบให้เราได้เรียนรู้ได้บริหาร ได้เข้ามาทำงานเซเว่นเนี่ยตอนที่เราไปรับส่งลูกเนี่ยเราใช้มอเตอร์ไซค์แล้วด้วยความที่เป็นมอเตอร์ไซค์เวลาหน้าฝนเราจะรู้เนาะเราเห็นลูกคนอื่นเขาขึ้นรถกันเนาะ เราก็มองว่าเมื่อไหร่เราจะมีปัญญามีรถให้ลูกไม่ต้องเปียกฝนไม่ต้องตากแดด พอเราได้ก้าวเข้ามาในเซเว่นแล้วเราทำได้เราก็เลยรู้สึกอืม มันเป็นอาชีพที่มั่นคงเนาะ ไม่ไม่เคยอายทุกครั้งที่เราได้ใส่เสื้อตัวเนี้ยเราอยากจะบอกทุกคนว่าที่ที่เรามีทุกวันนี้ได้เพราะว่าเซเว่น สวัสดีครับผมก็พี่หนึ่งเซเว่นเนาะชื่อจริงก็จิรกิจวงศ์สันติสุขตำแหน่งผู้ช่วยเนาะเซเว่นจุลเทพจุดสอง ตอนแรกเลยอ่ะแฟนทำงานเซเว่นอยู่แล้ว แล้วเราอ่ะมีหน้าที่หลักคือเป็นช่างรองเท้าเราก็ต้องการช่วยช่วยแฟนเพราะตอนนั้นแฟนทำงานหลักเราทำงานอยู่ที่บ้านมันไม่ได้เยอะพอช่วงลูกโตขึ้นเราก็เลยได้เข้ามา เราเข้ามาวันแรกเรารู้สึกว้าวอ่ะทำไมพนักงานเซเว่นสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างซึ่งถ้าจะทำได้นี่มันต้องเกิดจากทักษะที่ฝึกฝนมาเราก็เลยรู้สึกทึ่ง เข้ามาตอนแรกมาในตำแหน่ง Delivery ถ้าเป็นผู้ช่วยเต็มตัวตามตำแหน่งยังไม่ถึงปีนะเราก็ต้องดูแลน้องๆแทนผู้จัดการเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะว่าวันนี้เรามาทำงานเราจะเจอปัญหาอะไรบ้างงานหน้างานที่เราเห็นจะต้องจัดระบบยังไงมันก็เป็นความท้าทายในแต่ละวัน เราต้องมีคีย์ในการที่จะสื่อสารกับน้องๆให้น้องๆมีความรู้สึกอยากไปด้วยกันกับเราเวลาสอนน้องก็เราจะนึกถึงเราจะนึกถึงวันแรกที่เราเข้าเข้ามาเราจะเอาความรู้สึกเราไปใส่ตรงนั้นตลอดเวลาเราจะถ่ายทอดอะไรจะทำยังไงให้น้องเข้าใจ พี่จะพูดเสมอว่าเรือลำเนี้ย มันไม่สามารถจะพายได้ด้วยใครคนใดคนหนึ่ง มันจะต้องร่วมกันทั้งทีมมันถึงจะไปได้ เราก็จะบอกว่าเราลำบากมาด้วยกันตั้งแต่วันแรก ถ้าเกิดว่าพี่พาร้านไปได้ก็จะไม่ลืมน้องทุกคนเราจะโตไปด้วยกัน ตั้งใจตัวเองไว้อยากจะเป็นนักปั้นน้องๆทำยังไงก็ได้ให้น้องมีกำลังหรือกล้าที่จะก้าวเมื่อมีโอกาสมาถึงเรา เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีจัดเชลฟ์มาม่าที่เป็นแบบถ้วยนะ
อืม
หายง่วง เดี๋ยววันนี้จะสาธิตโดยพี่กบกัน แรกเริ่มเลยที่เข้ามาทำ TikTok อ่ะเราก็จะหมุนไปตามโลก เพราะโลกตอนนั้นกระแส TikTok กำลังมาแรงเนาะเราก็ลองเปิดช่องดูมีอยู่วันหนึ่ง เลิกงานไปเสร็จ ว่าจะไปรับลูกเราก็เตรียมชุดซุกี้ไปชุดหนึ่ง ก็ไปลองตั้งกล้องดูเนาะจะลองรีวิวกับลูกด้วยอารมณ์ที่เขาแบบเหมือนกับพ่อลูกผูกพันนะเนาะเขาเข้ามากอดเข้ามาเล่นอะไรเงี้ยมันก็เลยกระแสขึ้นปึ๊ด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 
ใครอยากลอกการบ้านอาหารเย็น เตรียมทำซุกี้
อยากกินเหรอเราก็เลยอ๋อ ทำก็สนุกดีเนาะหลังจากนั้นก็พยายามทำ
นะ
เอาอาหารในเซเว่นของเราเนี่ยพยายามแนะนำก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆแล้วมาหลังๆก็มาแนะนำเกี่ยวกับการทำงานในเซเว่นก็ได้รับการตอบรับจากน้องๆแต่ละสาขา
อืมอร่อย
มีน้องถามมาว่าการรีจิตทำยังไงครับเรียงน้ำถ้าไม่วางกระดาษรับน้ำหนักก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราต้องมาแก้กัน พอเราเรียนรู้วิธีอะไรของการทำงานที่มันลดขั้นตอนแต่ไม่เสียมาตรฐานแล้วก็ลองทำลงช่อง มีคอมเมนต์มา หลังช่องว่าเขาไม่เข้าใจการทำงานแบบเนี้ย แล้วเขาเขาสื่อสารกับที่ร้านไม่ได้บางทีเพราะเราก็อธิบายไปว่าพี่ที่ร้านอาจจะงานยุ่งแล้วพอเราเข้าเข้าใจหน้างานการที่จะมานั่งสอนแบบพี่หนึ่งค่อยๆใช้เวลาเนี่ยก็มันจะเสียกำลังคนมาคนหนึ่ง เราก็เลยลองทำลองดูสิเพราะว่าถ้าคลิปหนึ่งคลิปมันปล่อยออกไปเนี่ยมันไม่ได้สอนแค่คนเดียวมันสอนได้เยอะแล้วสามารถดูซ้ำได้ เวลาเราทำคลิปไปแต่ละคลิปแล้วมีคอมเมนต์มาว่าเออ เห็นพี่หนึ่งเป็นแบบอย่าง มันเหมือนได้รับพลังบวกจากเราไปแล้วก้าวไปทำงานได้เรารู้สึก เฮ้ย ใจเรามันฟูขึ้นนะอย่างน้อยๆเราเราก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้เขาแบบ เดินต่อได้ เท่าที่มองเห็นเนี่ยเซเว่นเหมือนกับเป็นสถานที่ที่หนึ่งนะที่ฝึกให้คนเป็นเถ้าแก่ คำว่าคนเป็นเถ้าแก่เนี่ยคือ พนักงานเซเว่นเนี่ยจะต้องรู้จักการคุมสต็อก รู้จักการสั่งสินค้าเข้าร้านบริหารต้นทุนทุกอย่างแล้วมันเหมือนมันเป็นห้องเรียน แล้วก็จะสอนน้องเสมอว่าเราจะไม่มองแค่เราเป็นพนักงาน ให้เราค่อยๆไต่ระดับจากผู้ช่วยเป็นผู้จัดการโอกาสที่เราจะมีร้านของตัวเองมันก็มี ค่าตอบแทนหรือรายได้ต่างๆพี่หนึ่งคิดว่าไม่ได้น้อยนะ มันมันสามารถเลี้ยงได้เลี้ยงตัวเองได้แบบมั่นคงพอเราได้มาทำเซเว่นอ่ะมันทำให้มุมมองของเราในการมองอนาคตมันเปลี่ยนไป จากจากเมื่อก่อนเราไม่เคยมองว่าเรามีหวังว่าเราเราจะสามารถจะสร้างอันนั้นได้สามารถสร้างอันนี้ได้ มันทำให้เราเราหวังแล้วมันไปถึงอ่ะก่อนที่ยังไม่ได้เข้ามาทำงานเซเว่นเนี่ย ตอนที่เราไปรับส่งลูกเนี่ยเราใช้มอเตอร์ไซค์ แล้วด้วยความที่เป็นมอเตอร์ไซค์เวลาหน้าฝนเราจะรู้เนาะมันจะต้องเกิดอะไรมันจะต้องตากฝน เราเห็นลูกคนอื่นเขาขึ้นรถกันเนาะ เราก็มองว่าเมื่อไหร่เราจะมีมีปัญญาง่ายๆเมื่อไหร่จะมีปัญญามีรถให้ให้ลูกพอเราได้ก้าวเข้ามาในเซเว่นแล้วเรา เราทำได้ ไม่ต้องทำให้ลูกเปียกฝนไม่ต้องทำให้ลูกเราตากแดด เราก็เลยรู้สึกอืม มันเป็นอาชีพที่มั่นคงเนาะมันให้เราได้ในที่เราก็ทุ่มเทไปกับเขา ไม่เคยอายทุกครั้งที่เราได้ใส่เสื้อตัวเนี้ย เราจะรู้สึกว่าที่เรามีทุกวันนี้ได้เพราะว่าเซเว่น